สวัสดีครับคุณครูอาจารย์ ที่อยู่ทางปลายทางและก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ วันจันทร์ ชั่วโมงที่สาม นะครับนักเรียนก็จะได้ พบกับสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรีนะครับ วันนี้คงจะให้ความสนุกสนานกับนักเรียนแล้วก็เป็นการ ออกกำลังกายด้วย นะครับ แต่ ก่อนที่จะ ได้สนุกสนานนั้นเรามาทบทวนในเรื่องของการ ไหว้หรือการทักทายกันนะครับขอเชิญนักเรียนทุกคนนะครับยืนขึ้นครับเชิญครับ เอาละครับพร้อมแล้วยืนตรงครับยืนตรงคือแขนอยู่แนบลำตัวครับยืนตรงแขนแนบลำตัวนะครับ แขนแนบลำตัว ไหว้ทักทายเพื่อน อย่าให้ติดกันนักนะฮะถ้าแถวติดกันแล้วจะทำให้ ทำไม่สะดวกนะครับ อ่าเว้นเว้นนิดนึง ไหว้ทักทายเพื่อน กลางหน้าอกอย่าลืมนะฮะกลางหน้าอกก้มศีรษะเท่านั้นเองครับ ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ดีครับหลายคนทำได้ ถูกต้องนะครับ ไหว้ทักทายเพื่อน ครั้งที่สองเตรียม เตรียมคือยืนตรงนะฮะเตรียม ปฏิบัติ ดีครับ ต่อไปเลื่อนลำดับนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ตรงกลางหน้าอกนะฮะตรงกลางหน้าอกนะครับไหว้ทักทายเพื่อนถ้าเป็นไหว้ ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะพี่ป้าน้าอาแต่เราจะต้องเลื่อนนิ้วชี้ให้ไปอยู่ตรงหว่างคิ้วนะฮะ อ่าเตรียม ไหว้ผู้ใหญ่ อย่าลืมนะฮะนิ้วชี้อยู่หว่างคิ้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ไหว้ผู้ใหญ่ครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ ยอดเยี่ยมมากครับ เอาละครับนักเรียนได้หันหน้าไปทางเพื่อนของเราแล้ว เราก็มาร้องเพลง มารยาทดี นะฮะ ทุกคนร้องได้นะครับเตรียมเลยครับ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีนะครับแล้ว ปรบมือระหว่างร้องเพลงด้วยนะเมื่อเจอกันอย่างนี้นะฮะอ่าเอาดีมาก เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะ เมื่อจากกันยกมือไหว้ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะโอ้ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากครับผมเอาละครับ นั่งได้เลย ครูก็พยายามฟังบางทีก็มีคำว่า สวัสดีเนี่ยสวัสดีเป็นคำที่ สอเสือไม่มีสระอะหรือไม่มีสระอา สอวอไม่หันอากาศ สอเสือดอเด็กสลีอ่านว่าสวัสดี สวัสดีบางคนร้องอ่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีนะครับอ่าอย่างนี้ เออพูดถึงเพลงนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครูได้ไป เยี่ยมโรงเรียนปลายทาง นะ ที่จังหวัดระยองนะ โรงเรียน วัด วังว่านะอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะ ไปถึงได้ก็ครูก็ทักทายนักเรียนด้วยร้องเพลงนี้แหละครับแล้วก็ให้นักเรียน ลองทำท่าทางเหมือนกับการเรียนนั่นเอง ปรากฏว่าชั้นประถมปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมปีที่หก นะฮะ ทำได้อย่าง พร้อมเพรียงนะ สวยงามพร้อมเพรียงนี่คือหมายความว่าทุกคน ทำได้ดีด้วย นะฮะก็น่าชื่นชม ก็แสดงว่า โรงเรียนทางปลายทางนั้นเรียนกัน เอาจริงเอาจัง นะอย่างวันนี้ก็มีโรงเรียนใน จังหวัด ภาคใต้ นะ ก็มา เรียนกับเราในห้องเรียนด้วย แล้วก็คุณครูอาจารย์ก็ยกโรงเรียนมาเลยเรียกว่ายกโรงเรียนมาไว้ที่นี่เลยมาจาก สงขลา นะ มาจากจังหวัดสงขลา ยกโรงเรียนมาไว้ที่ <laughs> ห้องส่งเลยนะกระจายกระจายกันไปแล้วก็คุณครูอาจารย์ก็มาเป็น ครูพี่เลี้ยงด้วยแม่ดูแล้วบรรยากาศนะฮะนักเรียนได้มาเห็น ภาพจริงๆที่เคยเห็นแต่ในทีวีวันนี้มาเรียน ในห้องเรียนเลยเอาละครับ ก็ขอต้อนรับทุกๆท่าน วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องเบาๆ ทุกคนคงจะมี กระดาษ